เห็นปะไกลมาก skill C อยากได้ที่สุ่มผลจังเลย โอ้ย Robux ไม่พออีกแล้ว เมื่อไหร่จะพอวะ ผมขอแนะนำเฟซ่าช็อปบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass อีกทั้งยังมีเกมต่างๆให้คุณเลือกซื้ออีกมากมาย ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับตอนนี้ในเกม Roblox นะครับแต่ที่มีชื่อว่า King Legacy อีกแล้วนะครับ โอเค ผมไม่ได้พูดถึง Fighting Style ในเกมนี้ สักเท่าไหร่เลย อือฮึถ้าใครติดตามผมมาเนี่ย ผมไม่เคยได้พูดถึง Fighting Style ในเกมนี้สักเท่าไหร่ แล้วกูจะพูดซ้ำเพื่อ
Wow.
ครับในครั้งนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวทุกอย่าง แล้วก็สอนวิธีการหาทั้งในโลกเก่าและโลกใหม่ให้ทุกคนดูนะครับ ก็เลย ตรงนี้มีสามจุดนะครับ อยู่ตรงไหนครับพี่ตรงนี้ อ่ะ ไปทีละอันนะครับ ผมจะไปที่โลกใหม่ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปที่โลกเก่า เพราะว่าโลกใหม่เนี่ยมี Fighting Style ครบกว่านะครับ เดี๋ยวเราเข้าโชว์ skill กันทีหลัง เอาเฮ้ยทำไมมาเกิดที่นี่วะผมนึกว่าผมเกิดตรงนู้น โอเคครับ ตอนนี้เรากลับมาที่จุดเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวผมไปอันที่ใกล้ที่สุดกันเลยนะครับ จะเป็น กดผิด จะเป็น Dragon Claw นะครับ อยู่ทางซ้ายนี้นะครับ มาตามผมมา นี่นะครับ อันนี้เป็นอันแรกนะครับ ที่อยู่ใกล้สุดนะครับ เป็น Dragon Claw นะครับ Dragon Dragon Claw Master นะครับ ใช้อยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นนะครับ อือฮึอ่ะ นี่นะครับ skill มีทั้งหมดสี่ skill นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดู skill กัน skill Z Dragon skill Z เดี๋ยวนะ skill Z นะครับ Dragon Claw วันนี้ Dragon Breath อือหือ Dragon Rush อือหือต่อรัวๆนะครับ ควบคุมทิศทางไม่ได้ Dragon Storm เป็นการต่อยหมัดลงพื้นนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับ Dragon Claw โอเค เดี๋ยวเราไปที่เดิมที่ผมอยู่เมื่อกี้นะครับ ก็คือที่สามจุดนะครับ มันคืออะไรเดี๋ยวผมพาไปดู โอเคครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงแถวๆทรายตรงนี้นะครับ ก่อนจะเข้าไปที่ อ่า ก่อนจะเข้าเกาะหิมะตรงด้านนู้นนะครับ โอเคนะครับ อันนี้จะเป็น Fighting Style ของโลกเก่านะครับ เราสามารถ อ่า มีได้โดยที่ไม่ต้องกลับไปโลกเก่านะครับ จะมีเป็น อ่า Fishman Karate นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เป็นไซบอร์ก แล้วก็เป็นขาดำตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมรีวิวทีละอย่างเลยนะครับ โอเค เริ่มจากขาดำ ถูกสร้างขึ้นโดยใครบางคนตามสไตล์ ใช้อยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับ skill ค่อนข้างเท่เลยนะสำหรับขาดำเกมนี้ผมชอบมากครับ skill Z เท่มาก เท่จริงเท่จริงผมชอบมาก กดตัว J ก็จะได้ฮาคิที่ขา อือฮึ skill X อือหือดูดิ คือมันเท่จริง เท่จริง skill C ชวีป party table สามารถกดเดินได้นะครับ ไม่เหมือนเกม Blox Fruits Blox Fruits กดแล้วไม่สามารถเดินได้ skill นี้ นะครับ แล้วก็จะมีเห็นคำว่า flame ถ้าเรากดไฟเนี่ย ทุก skill ของเรานะครับ จะกลายเป็นติดไฟหมดเลยนะครับ อย่างเช่น skill นี้ นี่ จะกลายเป็นติดไฟครับ โดนก็จะติดไฟหมดเลย นี่นะครับ เห็นไหม จะสังเกตว่ามีไฟทุก skill เลยนะครับ ใครที่เป็นมือใหม่และชอบขาดำเนี่ย เกมนี้ตอบโจทย์มาก skill เท่มากนะครับ แต่ก็เรื่องของความแรงเนี่ย มันก็ไม่ได้แรงมากนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นขาดำของแบบเรื่องแรกนะครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่แค่หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสรุปอีกทีว่าอะไรมันดีที่สุด นะครับ โอเค มาต่อที่ Fishman Karate นะครับ หน้าตาเขาก็จะแปลกๆนิดนึง <laughs> ไม่น่านิดนึงหลักว่าเยอะเลย มา เป็นศิลปะการป้องกันตัว โอเค อ่านทำได้แค่นี้หนึ่งล้านห้าแสนนะครับ เหรียญไม่พอแต่กูซื้อได้ อะ skill V ใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ Robux ผมหมด เดี๋ยวผม ขอ หยุด skill V ไว้ เอ้ย เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวผมไปหา skill V มาแปะไว้ให้แล้วกันนะครับ อ่ะ นั่นคือ skill V นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู skill ของเราสาม skill skill Z skill X บังคับได้นะครับ skill X บังคับได้ skill C บังคับไม่ได้นะครับ แต่ว่า skill X เนี่ยสามารถบังคับทิศทางได้นะครับ skill Z skill X นี่ครับบังคับได้เห็นไหม แต่ว่ามันก็ออกมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ต่อไปเป็น Half Robot นะครับไซบอร์กเป็นสิ่งมีชีวิตของมนุษย์หรือสิ่งที่มีชีวิตอื่นๆ ที่รับการอ่านไม่ทันนะครับ เปลี่ยนทาง cybernetic นะครับ อันนี้นะครับเป็น Fighting Style ที่ผมคิดว่าดีที่สุดในเกมในตอนนี้ เนื่องจากว่ามี skill ที่ heal ตัวเองได้ แล้วก็ skill X กับ skill C ค่อนข้างไกลมากครับ ดู เดี๋ยวครูกด Z ทำไม skill X นะค่อนข้างไกลดู เห็นปะไกลมาก skill C ไกลเหมือนกันนะครับ ไกลมากจริง และยังมี skill V Overlord ชาร์จพลัง ระเบิดตัวเอง ตูม แรงแรงมากครับ ผมอัพแค่ประมาณ แปดร้อยผมไปตีแบบตีบอสแม่งก็แรงนะอืมมันแรงมากแต่มันเสียเลือดไง ไม่เป็นไรครับ เรากด skill E เพื่อใช้การ heal ได้ อันนี้คือไฮไลท์เลย ไฮไลท์เลยครับ self repair heal ตัวเองได้ ตอบโจทย์ทุกคนสำหรับสาย พี วี พี สายฟาร์มตอบโจทย์หมด ชอบมากนี่ผมชอบจริงครับ ผมให้เป็นอันดับหนึ่งในใจเลย ดูดิ heal ได้ heal ได้ ผมเคยรีวิวไปแล้ว แต่ว่า อันนี้แหละครับ ดีที่สุดในเกมแล้ว แนะนำเลย ร้านเดียวเอง โคตรถูกนะครับ ยังไม่หมด มีอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือ Electro นะครับ อ่ะ ตามผมมาเลย เดี๋ยวหลง โอเคครับมา Electro นะครับ Electro Master นะครับโหหน้าเหมือนหมาเลย ผู้ใช้ Electro สามารถส่งกระแสไฟฟ้าผ่านส่วนต่างๆ คุณต้องการรู้ไหมในราคา สามล้านห้าแสน อันนี้เป็น Fighting Style ที่แพงที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดู skill ของมันกันดีกว่าว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ skill Z Electro Shock skill X Flash Kick อืมเท่ดีครับ Electro Dash Electro Zone ผมไม่รู้ว่าทำไมราคาถึงแพงสุด เอ๊ะหรือว่ามันเป็นเพราะว่ามัน stun ได้ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลองไปตีหน่อยแล้วกัน อยากรู้ว่าทำไมมันคุ้มค่ากับสามล้านห้าหรือเปล่า นะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้เล่นสายหมัดก็ข้ามไปได้เลยนะตรงนี้ skill Z ที่มันทำให้ มัน stun เปล่าวะ อ่า stun skill X stun เหมือนกัน skill C เดี๋ยวจะเปิดฮาคิกัน อ่ะคืออะไรแค่นี้อ่ะ skill V stun โอเคครับ skill ส่วนใหญ่จะ stun หมดเลยนะครับ X นี่ stun หมดเลย อืม ถือว่าตอบโจทย์ดีว่าดีนะครับ skill stun ได้ skill C นี่คืออะไร คือแค่พุ่งมาก็เสียเลือดแค่นี้เหรอ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ พี วี พี ดีมากอันนี้ผมแนะนำมันมัน stun ได้นะครับ ทำให้เราโดนโดน damage ช้าขึ้นนะครับ อือฮึราคาสามล้านห้านะครับ แต่ว่าแพงไปหน่อยว่ะผมว่า แพงมากเลยนะสามล้านห้าเอาเงินไปซื้อ เอาเงินอีกล้านหนึ่งอะไปซื้อไซบอกแล้วก็เอาอีกสองล้านห้าไปสุ่มผลด้วย คุ้มกว่าเยอะเลย <laughs> นะครับ โอเคครับ ก็ tier ที่ผมจัดให้นะครับ ก็ไซบอกเป็นอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ Electro นี้เป็นอันดับที่สองนะครับ เนื่องจากว่ามันสามารถ stun ได้นะครับ อันดับสามสี่ห้าผมไม่รู้ <laughs> ผมจัดแค่สองระดับแล้วกันหนึ่งกับสองพอนะครับ ใครที่ชอบอะไรชอบอันไหนหรือว่าอยากได้อันไหนชอบอันไหนจะซื้ออันไหน อัพยังไงเล่นยังไง คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลย อ่านแล้วผมกดหัวใจนะครับ ที่ยังไม่อ่านผมยังไม่ได้กดนะครับ โอเคครับผมก็เลยอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปโลกเก่ากันแล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าไอจุดสามอย่างที่มันอยู่ตรงเขาเมื่อกี้เนี้ยมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ โลกเก่านี้จะมีแค่สามอย่างนะครับ ถ้าไม่นับอันเริ่มต้น ถ้านับก็จะเป็นสี่นะครับ ก็คือที่เขาให้มาเป็น combat โง่ๆนะ ก็คงไม่มีใครใช้หรอกเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปโลกเก่ากันเลย โอเคครับ เรามาเริ่มที่เกาะเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปเกาะที่ใกล้ที่สุดกันก่อนนะครับ จะเป็น เอ้ยผิดตัว <laughs> ผิดตัว เพิ่ง warp มาจะ warp ไปอีกแล้ว ผมไม่รู้ว่าไอ้ขาดำกับไซบอร์กเนี่ยอันไหนใกล้กว่ากัน เดี๋ยวดูดิอันไหนใกล้กว่ากัน ผมว่าน่าจะเป็นขาดำปะ โอเคครับขาดำอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ผมบินเลยไปหน่อย นี่นะครับขาดำ Expert Dark Leg นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ราคาเท่ากันเลยนะครับ เท่ากับโลกใหม่เลยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ อันนี้เป็นจุดแรกนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไป อ่าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่เกาะเริ่มต้นดีกว่า เกาะเริ่มต้นเนี่ยเป็นจุด จุดเริ่มต้นที่จะไปเกาะอื่นๆ แต่ว่ามันอยู่ไกลมาก มันไม่น่าใช่เกาะเริ่มต้น <laughs> มันอยู่ตรงเนี้ย อยู่ไหนวะ เนี่ย มันอยู่ตรงเนี้ย สตาร์ทตรงเนี้ย เกาะเริ่มต้นควรเป็นตรงกลางๆหน่อยไหม อืม ต่อไปที่เราจะไปนะ เป็นเกาะฟิชแมนนะครับ เลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ใครที่หลงทางตามผมมาเลย อ่า นี่นะครับ เกาะ Shark Island นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ Half Robot นะครับ ไซบอร์กเป็นสิ่งมีชีวิต blah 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 ไปอ่านกันเอาเองเนาะ ถ้าใครอยากจะอ่านนะ มันก็หยุดคลิปแล้วก็อ่านกันก็ได้ นี่นะครับ ราคาเท่ากันเลยนะครับ อยู่ที่หนึ่งล้านเหรียญนะครับ อือฮึ อ่า นี่ อือฮึ ประมาณนี้ โอเคครับ ต่อไปเป็นจุดสุดท้ายนะครับ อันนี้ไกลหน่อยนะ อยู่เกาะฟิชแมนนะครับ เป็นฟิชแมนคาราเต้ โอเคครับ เรามาถึงเกาะฟิชแลนด์แล้วนะครับ ก็ให้บินไปที่หลังเกาะตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีทางลงอยู่ อ่า นี่ตรงนี้นะครับ ลงไปแล้วก็จะเจอกับหน้าตาค่อนข้างแปลกๆหน่อยๆ ไม่หน่อย พูดไปแล้วเมื่อกี้ ตอนอยู่โลกใหม่นะ <laughs> โอเค เหมือนกันเลยนะครับ ราคาเท่ากันนะครับ ราคาเท่ากันหมดเลยนะ ทั้งสองเกาะนับหนึ่งล้านห้าแสนนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ Fighting Style ทั้งหมดนะครับ คลิปช่องผมแทบไม่เคยทำเลยก็เลยลองทำดูนะ โอเคผมก็ใครชอบอันไหนก็อย่าลืมนะ ผมพูดไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปครับผม เย่โอ้ เป็นร้อนใน พูดไม่ชัด